นี่มันเดินข้ามถนน
เอาเฮ้ย มึงนักเลงอ่ะ โอ้โหโอ้โห
อ่า
กลางกลางเลย
อ่า
ขอไปหน่อยได้ไหม
อ่าเล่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 
หยุดมีหยุดอีก
ยายายาฉันจะไปก่อนละ
เฮ้ย เออขอไปก่อนนะ
มันล้ำให้เบียร์ดูนะล้ำไปล้ำดู
อ่าฮะลูกกวาง
โอ้โหแล้วดูเดิน
มันบินได้หมด
เฮ้ย
เออเออดูหน้ามัน
เอ้ยอย่าหยุดสิอย่าหยุดไปไป
อืม
เออขอไปหน่อยแหมพอดีเขานัด
อืม
เดี๋ยวจะไปดูโชว์
อ่า
แหมมาบ้านนะทำแหมกังเลยนะ
แล้วลิงโชว์เดี๋ยวไม่เจอเลย อ่า
นิสัย
อ่า
แหมกลางแขนกลางขาจะเอาเรื่องว่างั้น
นักเลง ไปอ่านั่นก็โชว์อยู่บนนั่นสี่ห้าตัว
อืม
โชว์ไปเลยอ่านั่นน่ะทักทาย
อืม
ไปไหนกันเว้ยทักทายนั่นห้าตัว
ใช่ใช่ใช่
อันนั้นอยู่บนต้นไม้บอกกูสบายแล้ว
อืม
มันว่านะไอ้ตัวนี้กูบอกกูอยู่
นี่กวางโอ้นี่สวยสวยสวยนี่ตัวนี้
นะ
โอ้ยเขา
ขนน่ะเขาน่ะ
เขา เขาเกี้ยวเกี้ยวเนี่ยเนี่ยไอ้ตัว
โอ้สวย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 
อ๋อ <laughs> อะไรนะเนาะแปลกนะอ๋อมันบังไปซะละไอ
ซิ นี่เขาเกี้ยวเกี้ยวเนี่ย
เหมือนสว่านเลยอ่ะ
บัง อ่า
แล้วตัวมันขาวสวยอ่ะ
มันบิดไปละ